คนจนบัตรลุงตู่เผาทิ้งหมดท่านอดเลยเดือนละพันบาทอดเลยดังนั้นเรายอมไหม ยอมไหม ยอมไหมไม่ยอม เราเรื่องอะไรหากกูได้เดือนละพันเดือนละพันกู้ได้หมื่นนึงด้วยเรื่องอะไรมันจะให้มันยกเลิกใช่ไหมแม่ ยอมไหม อย่ายอม อย่ายอม ถ้าให้คนอื่นเป็นรัฐบาลลุงตู่ไม่ได้เป็นเขายกเลิกนะแม่ จริง นั่นมันประกาศทงทงมันบอกว่ามันจะต้องใช้กระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์แม่ทำเป็นไหมล่ะ มันบอกว่าต่อไปนี้บัตรคนจนยกเลิก ทำให้คนไทยเสียศักดิ์ศรี ใช้กระเป๋าอิเล็กทรอนิกส์ แม่แม่งงทำไงให้ใช้เงินภายในหกเดือนไม่เกินสี่กิโล ยังไงวะ แม่ก็งงหมดเลยแม่ก็บอกว่าที่แล้วเมื่อวานนี้บอกแม่ว่าคุณเจ๋ง เอาอย่างนี้ดีกว่ารูดปึ๊บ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 ได้พันบาทดีกว่านะแม่นะ และกู้ได้อีกหมื่นหนึ่งดีกว่านะแม่นะ รวมกันสี่ห้าคนได้ห้าหมื่นสี่หมื่นเอาโหไปซื้อลูกวัวพูดกันพูดกันซื้อลูกวัวผู้วัวเมียมันปีกันมันอผสมพันธุ์กันเดี๋ยวได้ลูกหลานก็อีกดีไหมครับ ดังนั้นต้องเลือกพรรครวมไทยสร้างชาติครับ แล้วพรรคนี้ก็เสนอตัวแล้วนี่นี่นี่สองสองลูกหล่อของผมน้องชายผมเนี่ยหลานแม่เลี้ยงติ๊กเลี้ยงมากับมือสจชนาธิป ลาออกจากสจจะมาเป็นผู้แทนของพี่น้องหน่วยก้านดีหน้าตาดีหล่อการศึกษาดีทำงานเก่งเข้าถึงเนื้อถึงตัวประชาชนประชาชนพึ่งหวังได้ทุกเรื่องทุกกรณีต้องพบกับสจชนาธิปน้ำไม่ไหลไฟไม่สะดวกอาหารอะไรขาดเลือขาดตกบกพร่องตรงไหนต้องเอาสสแบบนี้ติดเนื้อติดตัวประชาชนไม่ใช่มาหาตอนที่หาเสียงได้เป็นผู้แทนแล้วหายจ้อยอย่างนั้นไม่เอา ดังนั้นขอฝากสจชนาธิปหน่อยครับ บัตรมีสองใบ ใบที่หนึ่งกาชนาธิป ใบที่สองกาแม่เลี้ยงติ๊กคนงามเมืองแพร่ งามบอกอะ ผมอยู่สุราษฎร์ธานี คนอะไรสวยไปถึงสุราษฎร์นะครับ ดังไปถึงสุราษฎร์ธานีเลย แค่นี้ยังไม่พอ ไหนใครเป็นหนี้ธกสยกมือ ไม่ต้องอายคนเป็นหนี้คือคนมีเครดิต คราวที่แล้วเมื่อวานนี้ไหนใครเป็นหนี้ธกส มึงยกถึงมึงยก กูรู้มึงเป็นหนี้อยู่ห้าแสนมึงยกเลย มึงยกไม่ใครกล้ายก ไอ้นั่นไม่ทันใจจับมือเพื่อนยกเลย เพื่อนขึ้นมาทีนี้ยกกันเป็นแถวพับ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  เอาอีกทีใครเป็นหนี้ธกส เนี่ยมากขึ้นมากขึ้น อย่าตกใจ อย่าไปเครียด คนเป็นหนี้คือคนมีเครดิต อย่าไปเครียด ให้คนเครียดเป็นหน้าที่ของธนาคาร เพราะมันเป็นคนทวงมันเป็นมันต้องเครียดแทนเรา เราไม่มี ไม่หนี ยังไม่จ่าย ดังนั้นมันต้องเครียดน้อยแน่แก้แค้นมันมั่ง ตอนเราไปกู้เราต้องอ้อนวอนมันเกือบตายนะแม่นะ กว่าจะปล่อยมาห้าแสนกว่าจะปล่อยมาสี่แสนนี่เราต้องขึ้นลงธนาคารหลายรอบต่อจากนี้กูต้องยิงต้องงอกูบ้าง ไม่เป็นไร ต่อจากนี้ลุงตู่บอกว่า จะพักหนี้ธกสให้กับพี่น้องประชาชนติดต่อกันห้าปีไม่ต้องใช้หนี้และดอกเบี้ยครับพี่น้อง เขาบอกว่าทำแล้ว ทำอยู่ ทำต่อทำแล้วทำอะไรผมไล่ดูโควิด เกิดขึ้นทั่วประเทศทั่วโลก บางประเทศตายเป็นล้านคนอเมริกาตายไม่รู้กี่สิบล้านคน ประเทศไหนๆตายกันยันนาวตายมากมายก่ายกองประเทศไทยตายสองแสนกว่าคน แล้วระหว่างที่เป็นโควิดโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆต้องหยุดหมดเลยต่างประเทศเจ๊ง อเมริกาญี่ปุ่นใครต่อใครโอ้โหชิบหายกันทั้งประเทศ ประเทศไทยยืนหยัดอยู่ได้ ผมก็ต้องให้ความเป็นธรรม และระหว่างที่โควิดระบาด ชาวบ้านได้อะไรบ้าง กระเป๋ากระตังนะ ได้กันทุกคนใครได้กระเป๋ากระตังบ้างครับยกมือ อย่าได้กันทุกคนเฟสหนึ่งเฟสสองไง เอาใครได้กระเป๋าตังค์ได้ใช้บริการเงินกระเป๋ากระตังที่ โอนมาให้รัฐบาลโอนมาให้ให้แล้วให้เลยเฟสแรกพันหมื่นห้าสองหมื่นไหนใครได้ ได้กันทุกคนใช่ไหมครับตบมือครับถ้าใครได้ตบมือเลย นี่คือสิ่งที่เขาทำแล้ว ต่อมาคนละครึ่ง เออคนละครึ่ง ไหนใครเคยใช้บริการคนละครึ่งตบมือ ได้กันนี่คือเงินรัฐบาลให้แล้วให้เลย นี่คือทำแล้วและชาวบ้านได้แล้ว ทีนี้กำลังทำอยู่คือ คนหกสิบปี ไหนใครอายุหกสิบปีอยู่ตรงนี้ช่วยยกมือเห็นหน้าหน่อย นี่ข้างหน้านี่ไม่ถึงใช่ไหม ข้างหน้านี่ท่าทางจะไม่ถึง เพราะหน้าตายังอ่อนเยาว์อยู่เลย เออ ก่อนหน้านี้ หกสิบปีได้เบี้ยผู้สูงอายุหกร้อยบาท ใช่ไหม รับกันหรือยัง รับแล้ว หน้าตาไม่น่าถึงหกสิบนะแม่เนี่ย เจ็ดสิบหก นึกว่าอายุสี่สิบหก ทำไมงามแท้กว่าคนชนบทก่อนหน้านี้หกสิบปีได้หกร้อย เจ็ดสิบปีได้เจ็ดร้อยแปดสิบปีได้แปดร้อยเก้าสิบปีเก้าร้อยถ้าใครอยากได้พันต้องกั้นหายใจให้ได้ถึงร้อยปี ถึงจะได้พันบาทลุงตู่บอกไม่ต้องต่อจากนี้เป็นต้นไปใครหกสิบปีได้หนึ่งพันบาททุกคนทุกคน เอาไหม ดังๆเอาไหม เอาไหม ถ้าเอาต้องเลือกลุงตู่คือพรรครวมไทยสร้างชาติ